เอาหัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับหัวต่อหัวต่อเอ้าดำเดิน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 
เอาละครับโตหัวต่อเข่าได้นะครับ
ต่อหัวต่อเขาได้เสียครับ
เกียรติฝ่ายน้ำเงิน
แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
ขนาดที่ถอยตูนมาหาเขา
แดงได้ไม่เดียวครับแดงได้ไม่เดียว ระวังงัวระวังงัวหัวแห่เด้อ
ขึ้นรั้วเลย ทำหน้าตาตื่น
มันตื่นครับมันตื่น ตัวแรกนะครับตัวแรก โนดเหนือเมฆได้ไม่เดียวนะครับ ฝ่ายแดงได้ไม่เดียว เหลืองหนองล่อง ตัวนินนะครับตัวนิน ไม่นะครับงัวไม่คู่ ตื่นนะครับตัวนี้ตื่น สวัสดี14คนดูนะครับ14คนดู มาสู้นะครับตัวดำนี่มาสู้ ขันก็ใกล้จมนะครับขันใกล้จมแล้ว ตัวดำมาสู้นะครับตัวดำมาสู้ อ้าวแดงชนะนะครับแดงชนะเลย
ครับ ผลปรากฏว่า
2 นาทีครับ 2นาที
เหนือเมฆนะครับ